เห็นไหม สวยไหมลูก
สวย
มันเรียกเดียน่าด้วย
ป๊า
จ้า ใกล้สิ ไปดูใกล้ๆสิ เดินไปอีกสิ เห็นหรือยัง นี่คืออะไร
ต้นไม้ให้เขา
โอ้ ดูควาย เขาควาย ไม่ค่อยได้เห็นนะ นี่เขาควาย นี่ โอ้โห สวยงามมาก เขาควายมันเป็นแบบนี้เนาะ นี่สวยงาม นี่เลย สวยงาม นี่ สวยงามมาก โอ้ ดูเขาควายสิ